สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว Classic Game Stone ที วี นะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ downgrade หรือ upgrade version game game นะ <laughs> โอเค วันนี้จะมาสอนวิธีการ downgrade หรือ upgrade game ของเกม Euro Truck นะ เกมอื่นก็เหมือนกันทำได้หมดอันดับแรกเปิด Steam ขึ้นมาฮะ จากนั้นก็ไปที่ตรงนี้นะคลังครับหรือ Library ที่กำลังของ library ฮะจากนั้นเลือกเกมที่คุณต้องการ update หรือ upgrade หรือ downgrade ได้เลย ของผมในที่นี้ก็จะ upgrade เอ้ย downgrade เกม Euro Truck สองนะ คลิกขวาครับที่ชื่อเกม จากนั้น Property หรือภาษาไทยมันจะเป็นคุณสมบัติ จากนั้นนะครับให้ไปเลือกที่แถบ Beta ฮะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในมันจะเลือกอยู่ที่ None ก็คือว่าไม่ได้เลือกอะไรเลย คือ Beta คือ version ปก version ล่าสุด นี่นะ ทุกเกมเป็นเหมือนกันหมดเลยฮะ คุณต้องการใช้อยากได้ version ไหนคุณก็เลือกเลย แต่ในที่นี้ผมต้องการ version หนึ่งจุดสองหนึ่งจุดหนึ่ง นะ ก็คือตรงนี้นะฮะ ตัวนี้คลิกเข้าไปเลยฮะ นั้นก็ close เนี่ยเกมกำลังอ่ารอมันดาวน์โหลดนะฮะ เป็นอันเสร็จครับ ก็รอมันโหลดจนเสร็จ นี่เน็ตผมช้า ใช้เวลานานมาก <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็เราขอลากันไปก่อนครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ